ชมคะตอนนี้สาวดำพลวยก็พระอาจารย์ท่านจะทำพิธี
ไปหลงเลย
ขอกับ
นั่นค่ะ
แม่นางไม้ที่ต้นประดู่นะคะ คือมีแต่ฝันเห็นท่านวันนี้ท่านก็จะมา ขอนะคะมาขอ สดๆเลยนะคะ <laughs> มาขอให้ไลฟ์สดเลยนะคะ ขอแม่นางไม้ค่ะ ดูว่าท่านจะให้ตัวไหนนะคะจะเหมือนที่ให้ในฝันหรือเปล่านะคะ ท่านไปย้ำเพราะท่านไม่ให้ตัดยอดประดู่นะคะ
ฟังให้ดีๆเด้อพระอาจารย์สิสวดพระอาจารย์สิปันธรรมเด้อ ฟังให้ดีๆเด้อ
ค่ะ
โยมมาจับใจความให้ดีเด้อ
ค่ะ
โยมมา
ใช่
ฟังจับใจความให้มันดีๆเด้อ
เดี๋ยวลืม
เอาเด้อไปโทษมือนะ คืออยู่ไก่เพิ่นนะ
<laughs> อยู่ไกล
ขี่ข้อไปทานเลยเนาะ
อยู่ไกลแม่นางไหม
ได้หอบยามแดงที่อาจารย์ได้ไปทานเลย
อาจารย์จะเรียนน้องเขา
<laughs> เวลาเธอไปอีกลูกคนหล่อจ๋าเธอไปอีกลูกเธอพ่อเขาไปนุ่มเธอไปอีกเธอไปอีกลูก อีกหน่อยนึง <laughs> นะคะน้องจอมน้องก้าวจอมนะคะวันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมพ่อปู่389นะคะเพราะว่าก็เป็นลูกศิษย์พ่อปู่ 389 นะคะ
พี่น้องทั้งหลาย 389
มาบ่อยแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ก็มานอนเป็นเพื่อนพ่อปู่
ได้หอบเลย
นะคะทั้ง สามีภรรยาแล้วก็ลูก
เอาไปร่วมมือด้วย
น้อง ก้าวจอมค่ะ
ทุกๆพระองค์ที่อยู่ในขอบเขตบริเวณนี้กายวาจาใจธรรมะทางกายใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ขออนุญาตบัตรคำต่อองค์ศีลองค์ธรรมทุกๆพระองค์ที่คนไหนที่มีรูปพ่อปู่แม่ย่าที่มาอยู่ด้วยก็ดีศีลองค์ธรรมที่อยู่ข้าพเจ้าก็ขอยกเหนือหัวเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ของข้าพเจ้าทุกๆพระองค์ขออนุญาตบัตรคำเด้อองค์พ่อปู่แม่ย่าเอ้ยที่มากับหลางก็ดีที่มากับหลางโยมเพิ่นก็ดีที่เพิ่นองค์ปฐมก็ดีก็ขออนุญาตบัตรคำเด้อลูกหลานบ่ได้เฮ็ดขามหน้าขามตาบ่ได้ขามกายผู้เล็กดังใดก็ขออนุญาตแต่ทุกๆพระองค์ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแต่คุณพระพุทธข้าพเจ้าขอนอบน้อมแต่คุณพระธรรมข้าพเจ้าขอนอบน้อมแต่คุณพระสงฆ์ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแต่คุณพระรัตนตรัยพร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์พระพุทธเจ้าทุกๆองค์พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์พระอรหันต์ทุกๆองค์พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์พระโพธิสัตว์ทุกๆองค์พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งเบิดทั้งมวลทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่คุณครูบาอาจารย์คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทุกๆพระองค์พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่คุณบิดามารดาพร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์พระแม่ธรณีองค์พระแม่คงคาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าถ้ำเจ้าเหวเจ้าผู้เจ้าผาองค์พ่อปู่แม่ยาที่เป็นองค์เราเทพเทวาตั้งแต่16ชั้นฟ้าถึง15ชั้นบาดาลทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์บรมครูพระปู่ใหญ่หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินพร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์บรมครูพระปู่ใหญ่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน พร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์บรมครูพระปู่ใหญ่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพร้อมทั้งข้าพเจ้าก็ขอนอบน้อมแต่องค์พ่อปู่แม่ย่าที่สิงสถิตอยู่ณขอบเขตบริเวณนี้ก็ดีพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธก็ดี หรือว่าองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ฤาษีตาไฟก็ดีหรือว่าทุกรูปทุกนามทุกๆพระองค์ก็ดีที่อยู่ในนี้ก็ดี ลูกหลานก็ขอคารวะทุกๆพระองค์ขอให้ทุกๆพระองค์จงมาซอยเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานในเด้อมาซอยเปิดย่านถ้ำให้ลูกให้หลานในเด้อในมื้อนี้วันนี้ลูกหลานจะขอลงถ้ำเป็นงวดแรกเป็นการสื่อสารแลกเปลี่ยน เรียกเปลี่ยนโชคเปลี่ยนลาภนำพ่อปู่แม่ย่าที่เป็นเทพเทวดาที่สิงอยู่ในตนดูนี่ก็ดีเป็นแม่ย่าก็ดีเป็นพ่อปู่ก็ดี หรือว่าเป็นลูกกะเทวาก็ดีหรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ขออัญเชิญเด้อขออัญเชิญเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำหวยใหญ่ไปหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่1ที่ว่าจะออกนี้ที่ออกตัวใดเนาะพ่อปู่แม่ย่าเอ่ยได้โปรดเมตตาด้วยเถิดพ่อได้สร้างสวนธรรมพ่อได้ช่วยเหลือคนจนที่คนทุกข์ตกทุกข์ได้ยากก็ขออาราธนาขออัญเชิญเด้อทุกๆพระองค์เด้อสาธุสาธุ แห้งแห้งแห้งโอ้ยเขาแห้ง โอ้ยเบียกแห้งกับเขาแห้งแล้ว บ่เคยผ่านหรอกเฮ็ดเลข ก็ได้มาเต็มเพิ่น ฟังท่านจับใจความมาเด้อ
จ้า
จับใจความมาเด้อ จับใจความมาขอตามตรงๆออกมาบอกให้ออกเป็นตัวอย่าเบาเป็นภาษาเทพขอให้เบาเป็นออกมาเป็นภาษามนุษย์
จ้า
ให้เบาออกมาเป็นภาษามนุษย์อย่าไปเบาภาษาเทพ นี่ล่ะหายใจบ่ตายหย่อนยังดอกตายหย่อนผ่าพิจมูกแล้วเพิ่นว่า <laughs> ใส่ผ่าพิจมูกโอ้ยหายใจบ่ออก ให้เขาออกก็ให้เขาออกตามประตู ปฏิทินน้องฟ้องจำเป็นหยังเด็ดๆมาดน นะ พอดีอาจารย์ไพเพิ่นบอก ออกมาผมไปจัดให้ นะคิดหมากบ่เกี่ยวหมากเกี่ยว คิดว่าฟังไม่เกี่ยว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุขอหวยสลากกินแบ่ง รัฐบาลประจำงวดวันที่1เดือนอะไรนะ
กันยายนจ้ะ
เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2564 องค์พ่อปู่แม่ย่าที่เป็นคุณพ่อพระภูมิก็ดีเป็นย่าพระภูมิก็ดีผู้ที่อยู่ทางเบื้องบนก็ดีผู้ที่อยู่ทางเบื้องกลางก็ดีผู้ที่อยู่ทางเบื้องล่างก็ดี ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ก็ดีองค์ญาเจ้าปู่อุปหาสราชวงศ์ก็ดีลูกหลานก็ขอเชิญเด้อย่าเจ้าปู่เอ่ยที่ขอบเขตอยู่เขตขอบเขตบริเวณนี้ก็ดีลูกหลานขอสู่ขอลาภนำประจำงวดวันที่1ที่ว่าจะถึงนี่แหละพ่อปู่เอ้ยแล้วแต่จะมีตาแก่พวกลูกพวกหลานเด้อบอกมาตามตรงเด้อพ่อปู่เอ้ยบอกตรงๆแบบเป๊ะๆแบบคืออยู่วัดถ้ำนาคาเด้อพ่อปู่เอ้ยขอบอกให้บอกออกมาออกให้ออกแบบออกมาตามตรงเด้อพ่อปู่เอ้ย อย่างไงหลังอย่างนั้นสติมันหลุด
ท่านผู้ชม นี่คือพ่อของน้องจอมเกล้านะคะพ่อน้องจอม พ่อน้องจอม
พุทโธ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 ธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธเพราะว่าปฐมใหญ่เพิ่นมา ปฐมใหญ่พ่อปู่ลอยแปดมา
อ๋อจ้ะ
ทุกๆองค์พยายามระงับไปเฮาสิโลกเฮากันใจไว้ ปฐมมันลง
อ๋อ
พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆเด้อตัวเกิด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 เด้อผู้ใด มาได้มื้อนี้วันนี้ก็เต็มแห้ง ขอ อนุญาตบัตรคำเด้อพระคุณใหญ่พระครูใบแสนโอ้พระคุณใหญ่พระครูฤาษีตาไฟขออนุญาตบัตรคำเด้อพระครูเด้อ เจ้าละจัด
อืม
ใส่ได้อยู่ล่างเป็นใส่ได้อยู่
อืม
ล่างเป็นใส่ได้อยู่
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุ ลงเร็วเพื่อน
โอ้มื้อนี้ก็จะได้สามตัวอยู่ดอกเนาะ มันเป็นมาแห้งหายไปลูกหลานเถอะไปลูก หลานจะไปหาแม่ลงตรงนั้น ผิวดีหาแม่
ลงเหรอเพิ่นบอกมาเด้อเพิ่นบอกผ่านหลังมาเด้อ
ผิวดี
ก่อนเป็นการบริสุทธิ์ ขออนุญาตต่อคุณครูบาอาจารย์ขอคุณครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจิโกปเตเตบโรมัตนะสนะกะจาโกตมะโกเตมะกะตนะจายโวตมะโกตนะจายโวมะโกตมะกะโรมะตนะจายโวเมปะตะจายบุตุมะกะตะปะโกเตนะกะโรเจนะสาอาบุโกมะกะปะเตนะยาบุโกมะกะรุเตปะเตกะเจนะบโรมะนะกะนะโตเรจนะมะตะโกเรจนะโสเรมะโกมะกะระจายามุโกนะมะกะระกะระโกเรปะโตกะตะนะกะระเจนะโสมะโกกะมะตะนะจาอาจิโกปะเตเตสายมุโยมะตะปะตะจาชูมะกะระจานะโกมะกะโรจะมะโรกะระจานะกะโรจะนะบโรมะตะนะกะโรจะมะโรมะนะกะตะโกรมะตะนะจายโยมะกะระจะโบโรมะตะนะกะระจะโกระสา ได้กี่ดอกเพิ่นว่า
อ๋อจ้า
สิซื้อซ้ำใดเพิ่นว่า
สาธุ สาธุสาธุ
สิซื้อซ้ำใดเพิ่นว่า
ค่ะ
สิซื้อซ้ำใดเพิ่นว่าพวกโยมเพิ่นว่า
อ๋อก็สิซื้อไอ้กันสามตัวตรงก็สิซื้อหลายจนได้สร้างสวนธรรมพุ่นล่ะเนาะปู่
ฟังกันนะ เสียบโรมตนะยามโรมตนะเสยโรมโรมตนะสนกระจนะโสเรมตมกระตาสิกระจนะโสกระกจนะโสมนมนะตตุกระจนะสากระจนะโสกระกจนะโสกระกมกมกตนะสายมกลมตนะสายมโตมตตะกรุเจนะมตตะสิยมตมตตะชุกมนะกตะสยมนะมตตะสยกรมตนะกระตะกรุจโนตาอาบุปติเปโตมตสิยมนะมตตะเสกระจโนมกมตตะสยมโนมตตะสยมนะมตตะกรุเจมนะกรุมตตะชกระมกมกตตะกระเจโนมตตะเกมโตมกตะสยมโนมตนะเจยมโนมนะอาบุปติเสยโกมโกติมตะกะสยมโดยบาสิยมตะกะสยมโมติบาติยมติมติ เสื้อพระโรมธรรมกาสีตงโมกมกตาเสื้อพระโรมธรรมกาสี ขอไว้จะกรรมหอดทำเป็นที่จะถึงอีเด้อองค์พ่อปู่แม่ย่าเอ้ยองค์พ่อปู่แม่ย่าเอาตะโกนบอกมาใหม่ขอให้บอกขอแสกให้แสกเข้ามาในจิตวิญญาณของลูกของหลานเด้อขอให้แสกเข้ามาลงมาประสิทธิลงมาประสิทธิลูกหลาน ขอได้สวดข้าสันสวนธรรมในสางบ่แล้วได้พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย ขอสันสวนธรรมสางบ่แล้วได้พ่อปู่แม่ย่าเอ้ยฟันธงให้เพิ่นแหน่พ่อคุมเดียวขอเดียวหางเดียวเด้อพ่อปู่แม่ย่าเสบโรวัตนาสิยมโกมกตระกจนะโกรจนะไสเดียมโกมกบตตะจยมโกมตระชยาบุจิเมนะมโนโกมติริยานะโกมตนะมตายโยโกมากุริโยวติมยามาตากระไสนิโยมนามานะอาปิโยวะตเรยมโกมตนะโยมติมยาเดกาสิเนบโรมโนโกมาโกเตนะยามาดุมกาตริยามโกมาโกติเนบโรกามกุเรมกามจิยามคุยาบิยานิบา